คลิปนี้เป็นสูตรกาแฟส้มของร้านเฮีย เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ขายดีมากตอนอากาศร้อนๆ บวกกับเทคนิคดึงความสว่างความหวานคาราเมลของกาแฟออกมา ยังไม่ต้องเชื่อเฮีย ลองทำตามดู ลูกค้ารักลูกค้าหลงแน่นอน สูตรเมนูผลไม้ เฮียใช้เป็นกาแฟคั่วกลาง 18 กรัม ปรับเบอร์บดเป็น 1.5 ความละเอียดเท่ากับผงแป้ง ใส่ตัวครอบกันหกเพื่อง่ายในการเท เกลี่ยผงกาแฟให้ร่วนซุย ไอน้ำจะได้ไหลผ่านได้ทั่วถึง กดกาแฟเบาๆนุ่มๆ อย่ากดแรงเกินไป เดี๋ยวรสชาติกาแฟจะเข้ม เพราะแก้วนี้เฮียอยากเน้นความหอมของกาแฟ ปาดหน้ากาแฟให้เรียบเสมอขอบตามสูตร เติมน้ำร้อนที่ฐานหม้อ 120 ml ย้ำนะครับว่าต้องเป็นน้ำร้อน เพราะเฮียอยากให้กาแฟขึ้นเร็วที่สุด ใส่แผ่นกรองกาแฟเพื่อกันตะกอนและเพิ่มแรงดัน และที่สำคัญต้องปิดหม้อให้แน่น เทคนิคง่ายๆคือใช้นิ้วโป้งเกี่ยวที่วาล์วจะช่วยให้ปิดหม้อแน่นโดยง่าย ปรับเตาเป็นเบอร์ที่แรงสุดเลย กาแฟจะได้ขึ้นโดยเร็ว แก้วนี้ที่แชร์เทคนิคพิเศษให้ที่ทำให้กาแฟหวานขึ้นแล้วก็รสชาติสว่าง ปกติแล้วใช้เวลาในการรอกาแฟขึ้น 1 นาที แต่เฮียก็ไม่ได้จับเวลานะ ใช้การดมกลิ่นเอา ให้รอจังหวะกาแฟเขาเดือดแล้วมีกลิ่นคาราเมลแรกออกมา จากนั้นให้เราเติมน้ำแข็งที่ส่วนบนของหม้อแบบนี้ อันนี้ต้องอาศัยการสังเกต ถ้าเราเติมเร็วเกินไป น้ำแข็งจะละลายหมดตอนที่กาแฟขึ้น ทำให้รสชาติความสว่างของกาแฟน้อยลง กาแฟของเรามาแล้ว กลิ่นโคตรหอมบอกเลย สังเกตนะครับ จังหวะที่ครีม่าไหลโดนน้ำแข็งทำให้อุณหภูมิลดลงโดยเร็ว กาแฟที่สกัดได้จะไม่มีกลิ่นไหม้เลย ทำให้เกิดเป็นกลิ่นสว่าง เพื่อนๆมือใหม่คงสงสัยว่ากลิ่นคาราเมลสว่างๆเป็นยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ต้องลองซื้อกาแฟเฮียไปชิมดูนะ แนะนำเลยคั่วกลาง สังเกตจากสายครีม่าที่ไหลก็รู้ว่ากลิ่นกาแฟจะหอมแล้วก็นัวแค่ไหน 4 ปัจจัยที่ทำให้สกัดกาแฟได้ดีคือ 1 ใช้กาแฟคั่วใหม่ 2 ใช้เบอร์บดที่ถูกต้อง 3 ใช้หม้อที่ดี 4 คนชงก็ต้องดีด้วยนะ สเต็ปต่อไปคือการเตรียมน้ำส้ม สูตรของร้านเฮียจะใช้เป็นส้มสดเท่านั้น เพราะส่วนตัวเราเองกินน้ำส้มหัวเชื้อแล้วชอบปวดท้อง เฮียก็เลยไม่ใช้สำหรับชงขาย เพราะขนาดตัวเราเองยังกินไม่ได้เลย จะใช้ผลส้มสดอยู่ที่ประมาณ 4 ลูก ขึ้นอยู่กับน้ำของแต่ละฤดูด้วย ส้มที่ใช้เป็นส้มสำหรับคั้นน้ำ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย เฮียซื้อมาโลละ 30 บาทและอีกหนึ่งทริคในการขายของลองสังเกตดู หลายๆคนอาจคิดว่าทำแบบนี้ช้าจะทันกินได้ไง แต่การทำแบบนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการเรียกลูกค้าของร้านเฮีย พอจังหวะที่เราคั้นน้ำส้มสดๆจะมีกลิ่นหอมแล้วก็น่ากินมาก ทำให้ลูกค้าที่เดินผ่านไปมาต้องแวะดูแล้วก็กลืนน้ำลายกันทุกคน และถ้าใครอดใจไม่ไหวก็เรียบร้อยเสร็จเฮียมาต่อคิวเลย อันนี้ไม่มีผิดมีถูกนะ เป็นมุมมองของเฮียเอง หลายคนอาจคิดว่าทำร้านกาแฟต้องเป็น speed bar สิ จะได้ลูกค้าเยอะๆ แต่ถ้าทำเร็วแล้วลูกค้าไม่เข้าก็คงไม่มีประโยชน์ เพราะสมัยนี้ร้านกาแฟสดเยอะมาก เยอะกว่าร้านข้าวอีก ดังนั้นแล้วถ้าเราอยากขายดีต้องหาจุดดึงดูดลูกค้า แล้วก็หา character ของร้านตัวเองให้เจอด้วย เราต้อง balance ภาพลักษณ์ ความเร็ว ทำเล กำไร ให้เหมาะสมกัน รอบนี้หน้าฝนส้มน้ำเยอะ ส้มแค่4ลูกสกัดน้ำกาแฟได้ต้อง 150 ml แก้วนี้เป็นสูตร 20 ออนซ์ ใช้น้ำส้มที่เราสกัดได้ 120 ถ้าเป็นสูตรตลาดลูกค้าจะชอบหวานนิดหน่อย เติมน้ำเชื่อม 30 ml ถ้าลูกค้าสั่งไม่หวานก็ให้เปลี่ยนน้ำเชื่อมเป็นน้ำส้มแทน เตรียมส้มแมนดารินสำหรับตกแต่งแก้วและเพิ่มกลิ่นหอม ราดช็อตกาแฟที่เราสกัดได้ 60 ml แต่ถ้าเกิดว่าชอบเข้มสามารถปรับเป็น 80 ได้เลย ใช้ส้มแมนดารินเพื่อตกแต่งและเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่ม และนอกจากความสวยแล้วอาจจะได้กลิ่นความหอมของส้มที่เพิ่มขึ้น กาแฟส้มร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟครับ ยังไม่ต้องเชื่อเฮนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ลองทำตามดู สูตรเนี้ยลูกค้ารักลูกค้าหลง
คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ ชิมจากด้านล่างก่อน ตัวส้มคั้นสดแต่เขามีความหอมกลิ่นส้มแล้วก็กลิ่นเปลือกส้มอยู่แล้ว แค่ส้มอย่างเดียวก็ฟินแล้ว <laughs> พยกหลอดขึ้นมาดื่มกาแฟข้างบนนะครับ มีความใสๆหอมๆของกาแฟมาก จาก character ที่เราสกัดนะครับ อยากให้หอมๆเบาๆได้ตามนั้นเลย จะออกไปทางคาราเมลนิดๆ ตัวนี้เป็นกาแฟคั่วกลาง เราสามารถสั่งได้ว่าอยากได้เปรี้ยวหรือเปล่า หรือว่าอยากได้ไม่เปรี้ยวเลย ถ้าเราบดหยาบรสชาติออกมาเปรี้ยวๆบางๆปลายๆเหมือนกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ แต่ถ้าเราบดละเอียดจะไม่มีความเปรี้ยวเลย จะมีความเข้มๆหอมๆละมุนละมุนของคาราเมลและช็อกโกแลตนิดๆหน่อยๆนะ แล้วจังหวะที่เราดูดไปใกล้ๆจะได้กลิ่นความหอมของเปลือกส้มแมนดารินที่เราใส่เข้าไป มีความฟุ้งๆกลิ่นออกน้ำมันส้มๆฟินสุดๆบอกเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเฮียบ้าง หรือใครสนใจอุปกรณ์กาแฟเมล็ดกาแฟก็อุดหนุนได้ที่ Facebook Lazada Shopee Number36 นะครับ ขอขายของบ้างนะ หรือน้องๆสนใจสรุปสูตรร้านกาแฟเฮียก็ทำไว้ให้แล้ว 189 บาทเอง หรืออยากได้เป็นเล่มเป็นหนังสือก็มีเหมือนกัน ยังไงลองถามได้ที่เพจ Facebook Number36 นะครับ วันนี้เฮียขอตัวไปขายของก่อน สวัสดีครับ